เย่เย่เลิกเรียนวันศุกร์กลับบ้านมาแล้วจ้า วู้นี่ เอ้านี่ <laughs> ฉันลืมปิดไฟบ้านอีกแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วเปลืองไฟแย่ เอาเป๋าขึ้นไปเก็บก่อน เอา มา เก็บเป๋า ดูเหมือนว่าวันนี้มีอะไรต้องทำเยอะเลยนะมีการบ้านด้วยแหละเปิดเทอมมาก็สั่งการบ้านสนักหน่วงเชียวนะคุณครูเดี๋ยวเปลี่ยนช่องก่อนอยากดูนี่น่ารักอยากดูอะไรน่ารักน่ารักเดี๋ยวกลับมาถึงขออนุญาตนี้ก่อนดีกว่าตอนแรกก็จะกินก่อนแต่ว่าอาบน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าออกไปข้างนอกมาเนี่ย นะกลับบ้านมาก็จะมี เชื้อโรคสิ่งสกปรกอะไรต่างๆติดตัวกลับมาเพราะฉะนั้นก็ขออาบน้ำก่อนนะจ๊ะ สุดยอดการได้กลับอาบน้ำเนี่ยหลังจากกลับบ้านมาเหนื่อยๆนี่มันสุดยอดไปเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องมาหาอะไรกิน แบบฉ่ำๆไปเลยไม่ปีนตู้เย็น กินอะไรดีเอาพุดดิ้งละกันเรียบร้อยพุดดิ้งน่าอร่อยสุดๆฮะกินเลยงำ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 เรียบร้อยมาดูการ์ตูนสักหน่อยละกันนะเดี๋ยวค่อยไปทำรายงานโอเคได้เวลาไปทำรายงานละไปปิดไฟก่อนนะจะได้ไม่เปลืองไฟภายหลังเรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาขึ้นไปเอาหนังสือก่อน รายงานวันนี้ให้ค้นคว้าเรื่อง โตขึ้นฉันอยากเป็นอะไร ดังนั้นเราต้องไปหารายละเอียดอาชีพที่เราอยากทำก่อนโตขึ้นเนี่ยเราอยากเป็นคนรวยเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาอาชีพคนรวย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟไป ไอ้นี่ก่อน ไปหอสมุด เย่ไปทำรายงานกัน
และที่นั่นนั่นเอง ห้องสมุดของมิสมารี ห้องสมุดที่พี่ฟ้าได้เลือก เพื่อจะไปหา หนังสือมาทำรายงานส่งคุณครูในวันจันทร์มีบางอย่าง ที่น่าสะพรึงกลัวอยู่
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องสมุดแล้วนะแต่พอมาถึงเนี่ย มัน น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ดิหรือว่าที่นี่เขาฉีดไอเนี่ยนะ ควันไอ้นั่นอะอะไรนะแก๊สยากันยุงอะ <laughs> ใช่หรือเปล่าคะแล้วนี่คือมิสมารีเหรอโอ้ แปรงฟันด้วยอะไรเนี่ยฟันแหลมชา ว่าแต่ไปทางนี้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวใครมาทำอะไรหกเลอะเทอะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเอามิสสวัสดีค่ะมิส ตกใจหมดเลยอยู่ๆมิสก็เข้ามาแล้วก็หัวเราะใส่ เฮ้ยมิสหนูมาทำงานนะหนูไม่ได้มาเล่นตลก งือ อ่ะรีบไปดีกว่านะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำเอารายงานอุ้ยไฟดับอีกแล้ว มิดอย่ามาหนูไม่เอาหนูไม่เล่นหยุดหยุดดูดิ อย่าตามหนูมาค่ะหนูมาทำรายงานเฮ้ยเธอคนข้างหน้ารอฉันด้วยเฮ้ยทางนั้นเหรอไปก่อนละค่ะมิดหนูไม่เล่นตลกค่ะอุ๊ย นี่ อ้าว ทำไมอะ แสงสว่างที่มาถึงกลายเป็นห้องขังเฉยแล้วนี่กุญแจ เอาเก็บได้ นี่เหรอเอาออกเลยดิรออะไร ที่ไหนเนี่ยคุกใต้ดินเหรอ เอาเจอหนังสือ มี อะไรเนี่ย หัวกะโหลก แล้วเราเก็บดาบมาจากไหนเนี่ย เอาเป็นว่าไปข้างหน้าก่อนละกันห้องนี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่มีเนาะไม่มีโอเคถ้ามีจะได้ช่วยออกมาด้วย อุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยแกมาจากไหนมนุษย์กระรอกโอ้ my god อุ อ้าวแตกเบยเหรอ เอาดาบโขกไปทีนึงแตกเบย ไปต่อแล้วกันนะอุ้ยหนาม นี่มีเขาจับฉันมาขังเหรอเนี่ย มีด หนูแค่ไม่เล่นตลกด้วยทำไมมีดต้องทำกับหนูแบบนี้ หนูไม่ขำเองอะหนูเป็นคนเส้น ที่ไหนอะ หนูแค่จะบอกว่าหนูเป็นคน ไม่ค่อยตลกอะอันนี้คืออะไรเก็บแล้วอุ๊ย เฮ้ยดูเหมือนว่าจะเก็บหนังสืออะไรบางอย่างได้ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเพิ่งเห็น ตอนแรกนึกว่าก้อนเนื้อไก่อะไรที่ไหนเฮ้ยใครเนี่ย ทำไมมาขาดตัวขาดอยู่นี้ ไม่เอาไปดีกว่า แต่ว่าเมื่อกี้หนังสือที่เราเก็บได้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนังสือที่เราตามหาอยู่ก็ได้นะ เกือบตกน้ำเขียวแน่แต่แล้ว ทำไมการทำรายงานของฉันมันถึง ยากเย็นขนาดนี้ลันเหรอลัน ไหนเฮ้ยไฟดับอีกแล้วเฮ้ยมีดมาไม่มีดหนูโอ้ my god โอ้โหจุกโอ้โหจังหวะเมื่อกี้คือแบบมีดเดินเลยหนูไปเมื่อกี้แต่แล้วอะไรอีทูเลตอะไรอะ อะไร เดี๋ยวก่อนอ่านผิดหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรอะ was why ทางนี้ทางไหน ทางนี้โอ้ลูกศร อย่ามีดหนูไม่เล่นตลก ทางไหนเนี่ย ทางนู้นเหรอ เจอยังได้ยังเนี่ยเมื่อไรจะออก มีตามมาไม่หยุดเลยคุณรีค่ะหยุด ปล่อยหนูไป นี่ไงลิฟต์เฮ้ยไปเข้าลิฟต์อ้าว ทำไมทะลุออกมานอกลิฟต์อ่ะ เฮ้ยลิฟต์ผี ลิฟต์ผี มันลงมาที่ไหนเนี่ย ฉันลงมาในนรกหรือเปล่าทำไม มันร้อนรุ่ม ดูดิ นี่มัน ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหล้ำเกินไปแล้วมันไม่ใช่ห้องสมุดที่ฉันตั้งใจจะมาแล้วนี่อุ๊ยนั่นมัน หนังสือนี่ หนังสืออันที่เราตามหาอุ๊ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะเธอรอเราด้วยไปด้วยกัน เธอคนนั้นได้ยินฉันไหม ฮัลโหล ระทึกเวอร์เฮ้ยเพื่อนคนนั้นหายไปแล้วอ่ะเขาใช่คนหรือเปล่าเนี่ยจากที่เราเจอมิสมา แล้วก็เจออะไรมาก็ไม่รู้มิสอย่าเล่นหนูเลยอุ้ยลงท่อมาริโอปะตื่น เอ้าพอลงท่อมาก็เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ยปีนขึ้นไปตรงนี้หรอ ช่องลมอีกแล้ว เป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่กับช่องลมช่องอากาศจริงๆ อุ้ยตกใจหมด <laughs> เธออยู่ๆก็โผล่มาฉันตกใจนะเก็บหนังสือก่อน อะไรอ่ะ เธอหยุดยืนทำไมอ่ะไปไม่ถูกเหรอ โอ้เกือบไปเก็บหนังสือได้ละ ไม่มีทางไปทางอื่นใช่ไหมโอเค ระเบิดเหรอ ต้องไปทางที่จะไปถึงตรงนั้นให้ได้เธอเปิดประตูไม่ได้เหรอเฮ้ยเปิดไม่ได้จริงด้วยอะทำไงดีอะ หรือว่าต้องเอา ระเบิดไปวางนี่ไง โอเคงั้นแสดงว่าเราต้องเก็บระเบิดอีกอันหนึ่งด้วย ประตูมันปิดแน่นมากเลยสินะมันถึงเปิดไม่ได้ ใครเอากาวตาช้างมาหยอดไว้กาวเนี่ยฮะ อ๋อต้องใช้3อันสินะ ได้เลยอุ๊ยอ้าวสะดุด <laughs> ล้มหัวสั่นเลยอะ ฉันนึกว่าฉันทะลุมิติมาอีกแล้วโอ้ประตูเปิดแล้ว รีบไปดีกว่าเธอรีบไปกันเร็ว เธอเก็บระเบิดได้ครบหรือยังอ่ะเพื่อน อะไรอ่ะ อ๋อ yes yes <laughs> เพื่อนบอกว่าเขาลืมไปว่ากระโดดไม่ได้ <laughs> ใช่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกระโดดไม่ได้แต่ว่าฉันไปก่อนนะเธอ ฉันต้องรีบทำรายงานนะไม่งั้นเดี๋ยวส่งไม่ทันวันจันทร์ อะไรอ่ะ เฮ้ยเอาเปิดไม่ได้เอาทำไมอ่ะ ฮะ ฮะฮะเฮ้ย ตกใจหมดเลย มีดอยู่ๆก็ตามหนูมาทำไมอ่ะ ตกใจหมดเลยวิ่งเร็วมีดตามมาข้างหลังใช่ไหม ไม่กล้าหันไปมองเลยเดี๋ยวก่อนมาหันไปมองไม่ได้ด้วยแหละตอนเนี้ยไม่รู้ทำไมแต่มันหันไปไม่ได้เฉยเลย ไปทางไหนอ่ะอุ้ยทางตันแย่แล้ว วิ่งเลยจ้ำเลยรอบนี้ มิดไม่ได้กินหนูหรอกบอกเลยค่ะไม่ได้ขำ ไม่ขำเลย เลี้ยวเลี้ยวนี่ หนูจำได้นะมิด นั่นไง นั่น อย่างแม่นบอกเลยอย่างช่ำนุ้ยอุ้ยเจอทางออกแล้วบอกเลยมิดไม่ได้กินหนูเรียบร้อย bye bye มิดไม่ใช่ไม่ได้จะปีน เขียวเลย เงอหัวสั่นนี่เรากำลังไต่ท่ออยู่ใช่ไหม <coughs> โอ้เจ็บคอเลยแหกปากเยอะไปหน่อยไปทางไหนต่อแล้วเนี่ยอ๋อนี่เหรอ อุ้ยมีคันโยกอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ประตูเปิดประตูเปิดเลยเราจะไปทางนั้นได้ยังไงนี้ อ๋อเหรอ นั่นหรอ ต้องไปทางท่อนั้นแน่ๆเลยโอเค หนังสือเล่มที่6 6ก็ต้องเช็ดด้วยนะพามเรียบร้อยมาถึงแล้วเอาละเราจะได้เข้ามาที่ อะไรเนี่ยนี่เข้ามาในห้องสควิดเกมเหรอ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยโอเคผ่านสควิดเกมกระจกมาได้แล้วต่อไปเป็นสควิดเกมอะไรเนี่ยอุ๊ยหนังสือเก็บก่อนนะอู้ โอ้โห โหฉิวหน้าไปเลยฉิวหน้าไปเลยวิ่ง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 เรียบร้อยรอดมาได้ไปก่อนละจ้าเฮ้นี่เราอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยอุ๊ยนั่นหัวกะโหลกอะไรอะโอ้โห ใหญ่มากดูดิใหญ่มากเลยอะต้องขึ้นหัวกะโหลกนี้ไปแน่ๆเลยนี่ไงประตูนั่นมีสัญลักษณ์อะไรอยู่ด้วยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่สัญลักษณ์รอยแตก <laughs> อะไรอะ เฮ้ยนี่เราออกมาข้างนอกได้แล้วนี่นาแต่มันไม่มีทางเลือกต้องนอกจากกระโดดลงไปทางนี้หรออ๋อนี่ไงบันไดเหมือนเป็นทางหนีไฟของตึกหอสมุดนี่เลยนะอุ้ยไปทางไหนต่อมองไม่เห็นนะมืด เกือบหล่นแล้ว โอ้โหไปทางไหนอะ ลงไปตรงนี้เหรอโอ้ ข้ามถนนก็ต้องดูรถดีๆนะ เฮ้ยดูดิ ไลบารีสุดสยองไม่น่าเลือกมาที่นี่เลยอะ รถอย่าโผล่มาตอนฉันกำลังข้ามถนนล่ะ เดี๋ยวตุยเอาไม่มีใช่ไหมไม่มีจะข้ามแล้วนะ ไปแล้ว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  เฮ้ย มิดตามออกมาถึงนี่เลยเหรอคะ เอามิดอุ้ยเอามิดโดนรถชน มิดโดนรถชนเฉยเลยอะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นล่ะเก็บตุ๊กตาหมีได้ด้วยเอาว่าเราเรียกรถสักคันแล้วกลับบ้านดีกว่านะนี่ขอขึ้นรถหน่อยค่ะ โอ้คันนี้ก็ได้ขึ้นเลย